สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมไม่ได้มาเล่น xshot นะครับ แต่ว่าจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งตัวเกมนะครับ เพราะว่ามีหลายคนถามมาเยอะมากนะครับ ส่วนมากก็คือจะมีปัญหานะครับ ไฟล์เกมไม่สมบูรณ์ ติดตั้งแล้วเล่นไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ก็วิธีการดาวน์โหลดแบบแรกนะครับ ก็คือดาวน์โหลดแบบ Full Client ที่หน้าเว็บเกม xshot ได้เลยนะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดแบบที่ 2 นะครับ ก็คือผ่าน Google Drive นะครับ ซึ่งไฟล์ตัวนั้นเป็นไฟล์ที่ผมอัปโหลดขึ้นเว็บ Google Drive เองนะครับ ก็จะเป็น patch ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะประสบปัญหาครับที่อัป patch เกมล้มเหลวบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็มีอยู่หลายคนเลยนะครับ ผมก็เลยอัพไฟล์ตัวเกมนั้นมาให้นะครับ เป็นตัวไฟล์เดิมๆที่อัปเดต patch เป็น patch ล่าสุดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลดแบบที่ 1 มาแล้วผ่านหน้าเว็บก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ดาวน์โหลดแบบที่ 2 ก็คือจะเป็น Google Drive ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวเว็บเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เว็บ Google Drive เป็นเว็บที่เชื่อถือได้นะครับ น่าจะใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักแหละเว็บ Google Drive นะครับ โอเค ดาวน์โหลดคือจบแล้วนะ ต่อมาก็คือ วิธีการติดตั้งลงเกมยังไงนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้ว มันเป็นรูปแผ่นกระดาษขาวๆอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจครับ ก็ให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ แต่ผมคิดว่าคอมสมัยนี้มันน่าจะมีโปรแกรมแตกไฟล์ติดเครื่องอยู่ทุกเครื่องนะครับ เกมเมอร์สมัยนี้ต้องรู้จักครับ โปรแกรม WinRAR ส่วนใครไม่มีครับก็ไปดาวน์โหลดที่ Google ได้เลยครับผม พิมพ์ไปครับว่า RAR Lab แล้วกด Enter ครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วมาที่ดาวน์โหลดครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หรือจะกด Ctrl F แล้วพิมพ์ THAI นะครับ หาตัวโปรแกรมที่เป็นภาษาไทยนะครับ เลือกเป็น 64 บิตนะครับ คอมพิวเตอร์สมัยนี้น่าจะใช้ 64 บิตกันแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดมาครับ โอเค ต่อมา เปิดไฟล์ครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ กดไปได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าโปรแกรม WinRAR ตัวนี้มันไม่มีโปรแกรมแอบแฝงมาอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็กลับไปดูที่ไฟล์ xshot ครับ ถ้ายังเป็นแผ่นกระดาษสีขาวอยู่ให้ทำการกด F5 เพื่อ refresh ครับ ตอนนี้คือได้แล้วนะ เดี๋ยวอันนี้คือโปรแกรมไม่เกี่ยวกัน ผมจะกดลบไปนะครับ ปึ๊บ แต่ว่าอย่าเพิ่งแตกไฟล์นะครับ ก็ใครที่มีโปรแกรมแอนตี้ไวรัสอยู่ในเครื่องก็ให้ทำการปิดโปรแกรมแอนตี้ไวรัสก่อน หรือไม่ก็ไปเพิ่มข้อยกเว้นนะครับ แต่ว่า สำหรับใครที่แบบว่า เอ้ย ไอ้เหี้ยในคอมแม่งมีแอนตี้ไวรัสหลายตัวเนี่ย ก็ให้เป็นลบก่อนนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำนะครับว่า Windows Defender หรือว่าโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของ Windows ที่แถมมากับ Windows อ่ะ มันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปโหลดตัวอื่นมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในภายหลังนะครับ ไม่ใช่แค่เกม xshot นะครับ เกมอื่นๆก็ด้วยนะครับ ก็ใครที่มีนะครับวิธีการถอนการติดตั้งนะครับ ก็มาที่ Start Menu ครับ แล้วก็พิมพ์ Control Panel กดเข้าไปเลือก Uninstall โปรแกรม แล้วก็คลิกขวาเลือก Uninstall พวกโปรแกรม Antivirus ทั้งหลายแหละที่มันมีอยู่ติดในเครื่องนะครับ ก็ไปลบออกให้มันหมดก่อนนะครับ เอาให้แบบเกลี้ยงเลย เหลือแค่ตัวแถมมากับเครื่องก็พอนะครับ โอเค แล้วทำไงต่อล่ะ ก็สร้างโฟลเดอร์ครับ สร้างโฟลเดอร์ xshot สร้างเป็นโฟลเดอร์ที่ไหนก็ได้ ได้ C ได้ D ได้ E อะไรก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมมีแค่ได้ C ที่เดียวนะครับ นี่นะ ก็ผมจะทำการคลิกขวาที่ไดรฟ์ C ครับ ในพื้นที่ว่างๆเนี่ย ตรงว่างๆขาวๆเนี่ย คลิกขวาครับ เลือก new folder แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์เป็น xshot นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยก็ลากเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ ลากตัวนี้มาครับ มาไว้ในโฟลเดอร์ xshot ปุ๊บ ลากเข้าไป โอเค แล้วก็ปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเช็คซิว่าไฟล์อยู่หรือเปล่า โอเค ไฟล์ยังอยู่นะครับ ต่อมาผมก็จะไปทำการเพิ่มข้อยกเว้นใน Windows Defender นะครับ หรือโปรแกรม Antivirus นะครับ ก็ Windows 10 กับ Windows 11 วิธีการก็จะคล้ายๆกันนะครับผม ไม่ได้แตกต่างกันมากมาย มาที่ Start Menu ครับ Setting ครับตรงนี้เลยนะ Setting แล้วมาที่ Update and Security นะครับ แล้วก็ Windows Security แล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะมีคำว่า Open Windows Security นะครับสำหรับ Windows 10 นะ Windows 11 ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ โอเค เมื่อกดเข้ามาแล้ว มาตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นรูปโล่นะ กดเข้าไปเลยครับผม เลื่อนลงมาครับ นิดหน่อย เจอตรงนี้เลยหัวข้อเนี้ย เนี่ย Virus and Threat Protection เลยเนี่ยนะครับ เรากดตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินครับ Manage Setting ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนหาหัวข้อตัวนี้ครับ เป็นหัวข้อที่แบบว่าเอาไว้เพิ่มข้อยกเว้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฟลเดอร์ไฟล์หรืออะไรต่างๆนะครับช่างมันนะครับ เรามาที่ตัวหนังสือตัวนี้ครับ นี่เลย add or remove ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับ โอเค เมื่อเด้งมาหน้านี้แล้วครับ เห็นเครื่องหมายบวกนี้ไหม กดเข้าไปครับ แล้วเลือกเป็นโฟลเดอร์ครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อตะกี้นะครับ ก็จะเลือกทั้งไดรฟ์เลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกเฉพาะโฟลเดอร์ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีไดรฟ์ D ไดรฟ์ E ผมแนะนำนะ เพิ่มข้อยกเว้นแม่งทั้งไดรฟ์ D ทั้งไดรฟ์ E เลยนะครับ แล้วก็เก็บไดรฟ์ C ไว้ไม่ต้องไปทำหาอะไรมันนะครับ แต่อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาครับ กดครั้งหนึ่งแล้วเลือก select folder แล้วก็รอสักครู่ อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ กดกากบาทปิดไปนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ตรงโฟลเดอร์เกมเราต่อนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก แตกไฟล์ครับ ตรงนี้เลยนะ แยกไฟล์ลงที่นี่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น extract here นะครับ อย่าไปเปิดไฟล์แล้วก็ ดับเบิลคลิกเข้าเกมแบบนี้นะครับ ไม่เอานะครับ ไม่ได้นะครับ ไฟล์เกมเสียนะครับ บอกเลยต้อง ลบแล้วก็โหลดใหม่สถานเดียวนะครับ ให้คลิกขวาแล้วเลือกแยกไฟล์ลงที่นี่ครับ หรือ extract here นะครับ แล้วก็รอครับ รอไปเรื่อยจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ความเร็ววันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ hard disk SSD ของเรานะครับ ก็รอต่อไปจนกว่ามันจะเสร็จของมันนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมเรากดดับเบิลคลิกเข้าโฟลเดอร์ xshot มา เรามองหาไฟล์เกมอัปเดตหรือว่า xshot นะครับสองอย่างนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ ปึ๊บโอเค ถ้าขึ้นเป็นปุ่มสีแดงก็แปลว่าเล่นได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นเป็นปุ่มสีเทาแล้วหลอดตรงนี้มันโหลดนะครับ ก็แสดงว่า ตัวเกมมันมีการอัปเดต patch นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมปล่อยคลิปนี้ออกไป นะครับ patch ก็ยังเป็นคง patch ปัจจุบันอยู่ นะครับ ก็คือ 753 นะครับ ก็ถ้าเกิดใครไปโหลดหน้าเว็บก็จะอัพหลาย patch หน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าที่ผมอัพให้ใน Google Drive คือแตกไฟล์เสร็จพร้อมเล่นได้เลย นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าเพิ่งมาเห็นคลิปนี้ก็น่าจะ อัพ patch สัก 2-3 patch ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับว่า มันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกอิน ID แล้วก็ Password ที่เราสมัครไว้นะครับ โอเค ถึงหน้าเลือกตัวละครแล้วนะครับ ล็อกอินเข้ามา แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ครับ โอเค อันนี้คือ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คือเล่นได้ ไม่มีปัญหาอะไรเลย นะครับ เพราะว่าตัวเกมที่ผมอัปโหลดให้เป็นตัวเกม Full Client นะครับ รับประกันว่า ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ